สวัสดีครับ นี่พามาชมวิธีเจียจานแบบประชิดนะครับด้วยเครื่องตัวนี้เลย นี่ เดี๋ยวลูกค้าก็จะเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับผม นี่ นี่ครับ ขาดหมดแล้ว เปลี่ยนใหม่ครับ ลูกค้าแจ้งมาเบรกไม่อยู่ เบรกมีเสียงด้วย ทำการเจียจานด้วยเครื่องตัวนี้เลย อัตโนมัติ เจียแบบประชิด กดก่อนครับ เดี๋ยวก็จะทำงานเองเลย เห็นความแตกต่างก่อนเจียกับหลังเจียนะครับ อันนี้ปาเจโร่ครับผม แต่แนะนำอีกวิธี อันนี้อย่าไปใส่นะครับ ไม่ได้ช่วยอะไร ช่วยให้เบรกติดหนักกว่าเดิม ถอดทิ้งนะครับ ใครใส่อยู่ อย่าไปใช้ เออปรับ เครื่องนะครับ ให้หมุนก่อน ได้แล้ว นี่ หมุนเข้าไปให้มันดังจี๊ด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 นะครับผม เห็นไหมครับ อืม แล้วก็หมุนออกมาอีกทีนึง ให้มันกินขอบมันก่อน อยากรู้ว่าจานคดไม่คดต้องดูตอนเจียจานนี่ครับ เบรกสั่นเบรกมีเสียงสั่นคือพวงมาลัยสั่นสู้เท้า เจียจานหายแน่นอนครับอาการนี้ พี่ๆคนไหนอยู่นครปฐมเขตกรุงเทพ จะเข้ามาใช้บริการมาเจียจานเข้ามาได้นะครับ หลานผมทำงานอยู่พุทธมณฑลสายห้า นี่ตอนนี้เขาจะทำงานของเขาเองแล้ว ครับนี่ นี่ครับ เริ่มละเอียดแล้วขึ้นมาแล้ว เริ่มขึ้นมาแล้ว เครื่องจะทำงานไปเลยครับ เราแค่ยืนประกบดูเฉย แต่คันนี้ผ้าเบรกยังไม่หมดนะ ผ้าเบรกเหลือเยอะมากแต่เบรกมันแข็งลูกค้าไม่เคยได้เปลี่ยนเลย เบรกเดิมลูกค้าบอก หลายปีมาแล้วมันด้านครับ อันนี้ลูกค้าเสนอเสนอมาให้เปลี่ยนเลยครับผมแต่ดูผ้าเบรก เหลือครึ่งหนึ่งเลย เห็นไหมครับ มันจับไม่เต็มหน้าด้วย สังเกตดูตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยมันแข็งครับนี่ เบรกไม่อยู่ลูกค้าบอก ครับ เดี๋ยวเราพามาดู ข้างนี้ ที่เจียเสร็จก็จะประมาณนี้ครับผมนี่ความแตกต่าง ก่อนเจียกับหลังเจีย เนียนกิ๊บครับ พอเบรกลูกค้าใช้เป็นตัวนี้เลยโปรสเปคข้างหน้า ข้างหลังเป็นมิว ราคาก็ เก้าพันอะไรผมพูดผิด พันเก้าห้าสิบคิดไปพันเก้าครับตัวนี้ ตัวนี้พันพันแปดพันเจ็ด สองตัวนี้เบรกหนึบแน่นอนเบรกอยู่ครับ แต่เสียงจะมีนิดนึง ในอุณหภูมิมันยังไม่ถึงถ้าอุณหภูมิถึงคือ อย่างนี้เลยเบรกจึ๊กๆเลยครับ มาเออแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว นี่ประมาณถ้าเจียจานเปลี่ยนผ้าเบรกก็ประมาณตีไป ชั่วโมงกว่าๆก็เสร็จแล้วครับผมไม่นาน เครื่องก็ทำงานไปแบบนี้เลย พี่ๆคนไหนใส่อยู่เนี่ย ตัวตัวครอบพลาสติกตัวครอบอลูมิเนียมถอดออกเลยครับ ช่วยอะไรไม่ได้ มันจะไปค้ำ ไม่ให้ผ้าเบรกมันจับไม่เต็มหน้าด้วย ถ้าพี่ๆคนไหนขึ้นเขาลงเขาบ่อยๆถ้าเป็นพลาสติกละลายครับตรงนี้ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ ถอดทิ้งเลยครับ อืมใกล้เสร็จแล้ว เกียร์จานก็ ใบละสี่ร้อยบาทครับผมสองข้างก็แปดร้อย <coughs> ไม่มีค่าแรงครับผมคือมีแต่ค่านี่ครับ ค่าเจียจาน ค่าแรงจะไม่มี จับนิดนึงมันหอน จบแล้ว เรียบร้อยครับผม กระดาษทรายถูนิดนึง จบ แล้ว ดับเครื่องเลยประมาณนี้ เนียนกริบครับแม่ โอเคนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมผมนะครับ